เรื่องการทุจริตโครงการรับจำนำมันสำปะหลังครับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านผู้ตั้งกระทู้ถามครับท่านสนองเทพศรณรงค์ครับถามท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ท่านณัฐวุฒิตอบแทนนะครับ คำถามแรกครับเชิญฮะท่านสนองฮะ
ท่านประธานที่เคารพกระผมสนองเทพศรณรงค์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านประธานที่เคารพครับ ในแนวนโยบายของรัฐบาลทุกรัฐบาลนี้ ผมเชื่อแน่ได้ว่าในรัฐบาลทุกรัฐบาลที่ผ่านมานั้น แนวนโยบายที่รัฐบาลแถลงต่อรัฐสภาต่อสภาผู้แทนราษฎรนั้น หลักใหญ่ๆแล้วก็จะมีแนวนโยบายที่สำคัญอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วแนวนโยบายที่จะส่งเสริมสนับสนุนแก้ไขปัญหากับบรรดาพี่น้องเกษตรกร นะครับไม่ว่าจะเป็นทุกรัฐบาลก็จะส่งเสริมเพื่อความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องเกษตรกรทั้งสิ้น นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ แนวนโยบายที่รัฐบาลจะต้องแถลงต่อรัฐสภาก็ดี ต่อสภาผู้แทนแห่งนี้ก็ดีครับคือแนวนโยบายในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน รัฐบาลนี้ก็เช่นเดียวกันครับได้มีการแถลงแนวนโยบายเหล่านี้ต่อรัฐสภาต่อสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานที่เคารพครับ ข่าวคราว ความเสียหายที่เกิดขึ้น ต่อทรัพย์สินของรัฐนั้นมีให้เห็นเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วโครงการเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นการโครงการจำนำข้าวที่เพิ่งผ่านไป โครงการจำนำหอมแดงที่ศรีสะเกษเน่าแล้วเน่าอีก เกิดความเสียหายครับ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ของผมก็มีปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกันครับ ปี 2554 โครงการจำนำข้าวปรากฏว่ามีโรงสีลอยไปรับจำนำข้าวไม่ออกใบประทวนเสร็จแล้วข้าวก็เชิดหายไป พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนั่นปี 2554 พอมาปี 2555 เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาท่านประธานที่เคารพ ได้มีการตรวจสอบลานมันสองแห่งในอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเชื่อว่ามีมันสำปะหลัง จากยอดการจำนำนี่หายไปถึง 18,000 ตัน เป็นเงินกว่า 200 ล้านบาท ถัดมายังพบความไม่ชอบมาพากลในการจำนำข้าวและน้ำมันสำปะหลังอีก2อำเภอคืออำเภอละหันทรายและอำเภอประโคนชัย ทั้งหมดมีความเป็นไปได้มากว่ากว่าเท่าที่เป็นอยู่ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเชื่อว่าการ ทุจริตดังกล่าวนั้นไม่ได้มีการกระทำเป็นขบวนการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานที่เคารพเมื่อเห็นกระบวนการในการตรวจสอบหาตัวผู้กระทำผิดเพื่อรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ย ก็ยังพบสิ่งที่ชวนให้ตั้งข้อสงสัย อย่างเช่นที่การเข้าแจ้งความของเจ้าหน้าที่อคส.
นะครับมีการไปแจ้งความล่าช้าอย่างน่ากังวลอย่างน่าเป็นห่วงเพราะว่าเจ้าหน้าที่อคส.ที่ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ไปแจ้งความก่อนที่จะหมดอายุความเพียงวันเดียว นะครับเพียงวันเดียวเท่านั้น ทีนี้เมื่อไปแจ้งความเสร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งให้อคส.นั้นได้นำเอกสารข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนปรากฏว่า ทางอคส.ไม่มีการส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนแต่อย่างใด ตรงนี้เป็นปัญหาครับพี่น้องประชาชนได้ให้ข้อสงสัยเป็นอย่างยิ่ง ประการแรกผมขออนุญาตที่จะเรียนถามพระท่านนายกรัฐมนตรี กรณีที่เกิดขึ้นที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ในการเข้าไปตรวจลานมันเพียง2 แห่งเท่านั้น ยังพบความไม่ชอบมาพากลมีการสูญเสียผลประโยชน์ของรัฐไปถึง200 ล้านบาท และก็ยังพบว่า มีการทุจริตมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหลายส่วนจนน่าเชื่อได้ว่าจะมีการกระทำเป็นกระบวนการ รัฐบาลจะมีทางเข้าไปแก้ไขตรวจสอบและดำเนินการเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างไรและในกรณีที่อำเภอหนองกี่นี้ นะครับขณะนี้ทางรัฐบาลได้ดำเนินการอย่างไรไปแล้วหรือไม่ขอเรียนถามเป็นข้อที่1ครับ
ครับเดี๋ยวนะ สภาผู้แทนราษฎรขอต้อนรับคณะอาจารย์และนักศึกษาภาควิชาผู้นำสังคมธุรกิจและการเมืองวิทยาลัยวัฒนกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับขณะนี้มีการถามกระทู้สดกันอยู่เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้รับมอบหมายจากพระท่านนายกรัฐมนตรีให้ทำหน้าที่ตอบกระทู้นี้ครับ ตอบประเด็นคำถามที่หนึ่งของเพื่อนสมาชิกผู้อภิปราย ผมขออนุญาตเริ่มต้นอธิบายในหลักการ ของการป้องกันแก้ไขหรือว่าตรวจสอบการทุจริตสวมสิทธิ์ ในโครงการรับจำนำพืชผลทางการเกษตรของรัฐบาลให้ชัดเจนในหลักการใช่ก่อนนะครับ ใน พื้นที่ ที่มีการดำเนินโครงการ ทุกๆจังหวัดเนี่ย ก็จะมีคณะอนุกรรมการกำกับดูแลการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลังระดับจังหวัด ก็จะเป็นผู้กำกับดูแลรับผิดชอบตรวจสอบตั้งแต่การรับสมัครลานมันโรงแป้งการขึ้นทะเบียนเกษตรกรการใช้สิทธิ์ของเกษตรกร ตลอดจนการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพมันสำปะหลังของโครงการเนี่ยอย่างใกล้ชิด ในส่วนกลางนะครับมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบและติดตามการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลัง ซึ่งรับผิดชอบการตรวจสอบการทุจริตในโครงการ โดยมีการแต่งตั้งสายตรวจเฉพาะกิจ ที่ประกอบด้วยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เช่น DSI สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีสำนักตรวจสอบและปฏิบัติการเป็นเลขาคณะ ซึ่งจะจัดชุดกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจลงพื้นที่ตรวจสอบแบบปูพรมและสุ่มตรวจสอบในพื้นที่ที่พบข้อสงสัย หรือได้รับการแจ้งเบาะแสว่ามีการทุจริตโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่เคยมีการร้องเรียนในรอบปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษ นอกจากนี้ยังมีการกำหนดให้มีผู้แทนเกษตรกรประจำจุดเพิ่มเติมจากปีก่อน1คนนะครับรวมเป็น3คน และให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดละ2นาย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ขององค์การคลังสินค้าปฏิบัติหน้าที่ณจุดรับจำนำอย่างต่อเนื่อง มีการแต่งตั้งคณะอนุติดตามดูแลให้ความเป็นธรรมแก่เกษตรกรณจุดรับจำนำซึ่งข้าราชการระดับผู้เชี่ยวชาญจะเป็นผู้ลงพื้นที่สุ่มตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานราชการและการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์โครงการอย่างใกล้ชิด โดยมีการแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบเป็นรายจังหวัดอย่างชัดเจน แล้วก็มีการประสานงานที่เกี่ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับศุลกากรทหารต่างๆให้เข้มงวดตรวจสอบนะครับ ผมขออนุญาตนิดเดียวนะท่านประธานครับเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่กำลังมายกกระสอบข้าวซึ่งผมถือว่าเป็นหลักฐานในกรณีที่จะต้องมอบไปอคสไปแจ้งความเพราะนั้นขอความกรุณาเจ้าหน้าที่ได้ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์นะครับนอกห้องประชุมนะครับเราขอเอากระสอบข้าวนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับเอากลับมาที่เรื่องมันสำปะหลังนะครับ กรณีที่ท่านสมาชิกนะครับได้หยิบยก การตรวจสอบและพบการกระทำไม่ชอบมาพากล ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ขณะนี้กำลังสั่งการเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความคืบหน้าล่าสุด ของเรื่องนี้นะครับถ้าหากว่าในช่วงเวลาที่เราถามตอบกันอยู่เนี่ยข้อมูลมาถึงเนี่ยก็จะได้นำเรียนต่อท่านสมาชิกผ่านท่านประธานไปนะครับแต่ว่ากรณีอื่นๆในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเช่น ที่อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ หรือพื้นที่ใกล้เคียงอย่างอำเภอเสริงสางนครราชสีมาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็พบว่ามีการดำเนินการ แล้วเกิดการทุจริต ที่ลานมันพลายพาโชคอำเภอเสริงสาง คือลานมันแห่งนี้เนี่ย ไม่ได้ผ่านคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ต้น แต่ว่าไปประกาศกับเกษตรกรว่าตัวเองเนี่ยเป็นลานมันที่อยู่ในโครงการเกษตรกรจำนวนหนึ่ง ก็เอามันสำปะหลังไปจำนำ บางส่วนได้ใบประทวนซึ่งแน่นอนว่าเป็นใบประทวนปลอม บางส่วนก็ไม่ได้ใบประทวนก็เกิดปัญหาขณะนี้ไปตรวจสอบแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดี หรือแม้กระทั่งที่อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิพบการทุจริตก็ดำเนินคดีก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ละเลยนะครับแล้วก็ได้สร้างกลไกที่แข็งแรงไว้เพื่อตรวจสอบการดำเนินการทุจริตในโครงการนี้ครับขอบคุณครับ
เชิญคำถามที่สองครับ
ท่านประธานที่เคารพผมขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่ได้กรุณาตอบปัญหาข้อซักถามนะครับ แน่นอนครับในเรื่องของการวางกลไก ที่จะตรวจสอบที่จะจับผิดของผู้กระทำความผิดนี่ ผมเชื่อว่ารัฐบาลได้มีมาตรการผมเชื่อได้มีกลไกที่จะทำการตรวจสอบ แต่ผมก็มีความมั่นใจอีกว่า ในการกระทำใดๆก็ตามการทุจริตเนี่ย ถ้าหากว่า ผู้ประกอบการ ดำเนินการอย่างเดียวนี่เป็นไปไม่ได้ครับจะไม่ประสบความสำเร็จจะต้องมีขบวนการครับ โดยเฉพาะที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ของกระผมนี่ มันมีข้อผิดปกติผมกราบเรียนแล้วครับอคส.นั้น เข้าไปแจ้งความต่อร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภายในเวลาที่ล่าช้ามากอีกวันเดียวครับจะหมดอายุความถึงไปแจ้งความ เป็นเสมือนหนึ่งว่ารู้เห็นเป็นใจ นะครับ เมื่ออีกหนึ่งวันจะไปแจ้งความนี่จะหมดอายุความไปแจ้งความทางเจ้าหน้าที่เรียกเอาเอกสารหลักฐาน ก็ปรากฏว่าก็ไม่ยอมส่งเอกสารหลักฐานให้อีก ซึ่งในเรื่องนี้เป็นที่สงสัยของบรรดาพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับ อย่างไรก็ตามครับ นอกจาก หน่วยงานราชการ นอกจากผู้ประกอบการแล้ว อยากจะเรียนถามไปถึงรัฐบาลว่า ท่านจะยืนยันได้หรือไม่ว่าในกรณีที่การทุจริตนั้นเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ใดๆก็ตามแต่ครับ ทางรัฐบาลจะดำเนินการตรวจสอบ เอาความผิด อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน เพื่อให้ความมั่นใจต่อบรรดาพี่น้องประชาชนและพี่น้องเกษตรกรผู้เสียหายครับขอเรียนถามเป็นข้อที่2ครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ต่อคำถามที่สองของเพื่อนสมาชิกนะครับก็เรียนยืนยันว่า ทั้งกรณีที่หนองกี่ ผมก็จะให้ตรวจสอบเลยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปแจ้งความซึ่ง เพื่อนสมาชิกระบุว่าล่าช้าเกินการเนี่ย คือเจ้าหน้าที่คนใด แล้วมีเหตุผลประการใดอย่างไร ที่ ได้ดำเนินการจนเกิดข้อกังขา ต่อท่านสมาชิก แล้วรายละเอียดความคืบหน้า ผมจะแจ้งครับ ประการต่อมาก็คือ รัฐบาลชุดนี้ภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ชัดเจนว่า เมื่อมาจากการเลือกตั้งของประชาชนก็ต้องรับผิดชอบ ต่อประชาชนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นทุกนโยบายของรัฐบาล ถ้าหากมีการพบผู้กระทำความผิดทุจริตไม่ว่าจะ ระดับใด อยู่ในสถานะใด ผมขอให้คำยืนยันต่อท่านสมาชิก ในสภาแห่งนี้ ว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีมีนโยบายชัดเจนที่จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด และปรากฏในหลายโครงการที่มีการกระทำความผิด ก็ได้มีการดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้วในเวลานี้ครับขอบคุณครับ
เชิญคำถามสุดท้ายครับ
ท่านประธานที่เคารพครับจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ ก็ทำให้เรามีความห่วงใย ต่อความเสียหาย ซึ่งจะมีผลกระทบมาถึงพี่น้องเกษตรกร มีผลกระทบ ไปถึงงบประมาณของแผ่นดิน นะครับซึ่งเป็นเงินภาษีของพี่น้องเกษตรกร ผมอยากเรียนถามครับว่าวันนี้จากข่าวคราวที่เกิดขึ้นในโครงการจำนำต่างๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเอาโครงการจำนำมันสำปะหลังเนี่ย นี่เราตรวจสอบเฉพาะ เท่าที่ทราบดูเท่าที่ทราบนี่เฉพาะในจังหวัดบุรีรัมย์แห่งเดียวเอาแค่2 ล้านเท่านั้นแหละครับ มีความเสียหายประมาณไม่น้อยกว่า200 ล้านบาท ท่านประธานครับ ถ้าเราตรวจสอบให้ลึกไปมากกว่านี้ นะครับผมมั่นใจว่าทั่วประเทศคงไม่มีเฉพาะ เท่าที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ผมอยากให้รัฐบาล อยากให้ท่านรัฐมนตรีได้เอาใจใส่ในการตรวจสอบ ในเรื่องของการบริหารจัดการในโครงการเหล่านี้ครับหนึ่งเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งปกติก็ยากจนอยู่แล้ว ได้รับประโยชน์อย่างคุ้มค่า ประการที่สองครับเพื่อรักษา งบประมาณของแผ่นดินนะครับไม่ให้สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ให้กับกลุ่มบุคคลที่ขาดความซื่อสัตย์ ขาดความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชน ท่านรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนของพระท่านนายก จะตอบได้หรือไม่ว่าขณะนี้ได้มีการประเมิน ค่าเสียหายครับ นะครับทั้งประเทศในเวลานี้ คาดว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนเพียงไรและในอนาคต นะครับท่านจะมีวิธีการใดๆครับที่จะไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกขอเรียนถามเป็นข้อสุดท้ายขอบพระคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ต้องขอแสดงความชื่นชม เพื่อนสมาชิกผู้ตั้งกระทู้ถามนะครับว่า ประเด็นของท่านเป็นเนื้อหาสาระ ที่มุ่งเน้นประโยชน์ของประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่มันสำปะหลังอย่างแท้จริง ก็ต้องเรียนแหละครับว่า รัฐบาล ดำเนินโครงการในเรื่องการพยุงราคารักษาเสถียรภาพราคาพืชผลทางการเกษตรหลายชนิดนั้นเนี่ย ก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ เกี่ยวข้องกับผู้คนและองค์กรทั้งรัฐและเอกชนมากมาย ก็มีความเป็นไปได้ ว่าอาจจะมีกลุ่มคนผู้แสวงประโยชน์โดยมิชอบ หาช่องทางที่จะทุจริต ในโครงการเหล่านี้ ยังไม่ได้มีการสรุปเป็นภาพรวมตัวเลขนะครับ ว่าแต่ละกรณีที่มีการตรวจสอบพบและดำเนินคดีไปแล้วเนี่ย มีมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยในที่สุดก็จะต้องมีการทำมารวบรวมแล้วก็เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินคดีต่อผู้กระทำความผิดอยู่แล้ว ส่วนมาตรการในการพยายามป้องกันเนี่ย รัฐบาลก็ สร้างกลไกต่างๆในการที่จะตรวจสอบแล้วก็ดูแลกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วล่ะครับ เพียงแต่ว่าคนระมัดระวังป้องกันกับคนจ้อง จะหาประโยชน์โดยไม่ชอบเนี่ย บางทีเนี่ยการทำงานเนี่ยมันก็ต้องแก้เกม ต้องติดตามต้องตรวจสอบต้องปฏิบัติการเชิงรุกด้วยยุทธวิธีต่างๆอยู่ตลอดเวลา แต่ยืนยันว่าผลประโยชน์ของชาติทุกบาททุกสตางค์เนี่ย รัฐบาลรับผิดชอบครับแล้วก็จะดูแลเรื่องนี้อย่างดีที่สุดภายใต้การกำกับของพระท่านนายกรัฐมนตรี กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับผมทราบว่าอีกสักครู่หนึ่งจะมีกระทู้ทั่วไปหรือประเด็นอื่นๆอีก ใจจริงเนี่ยผมก็อยากจะนั่งฟังประเด็นอภิปรายของเพื่อนสมาชิกอยู่ตรงนี้ครับเพียงแต่ว่าผมมีภารกิจ จะต้องไปติดตามอคส.ว่าเขาไปแจ้งความดำเนินคดีการโจรกรรมทรัพย์สินของทางราชการ ออกมาเนี่ยเป็นประการใดอย่างไรบ้าง ก็เลยจะขออนุญาตท่านประธานครับขอบคุณครับ
ประธานอนุญาตนะครับ